สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม MiNi World Block Art นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับผมนะเราก็สามารถติดตั้งตัวเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้พอผมเข้ามาเนี่ยผมก็เจออะไรหลายๆอย่างมากเลยว่ามันเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะครับคือมันเปลี่ยนไปมากเลยล่ะนะครับผมนะ <laughs> ชนิดที่ว่าผมว่าเฮ้ยนี่เกม MiNi World เหรอนะฮะโอเคนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ก็มีอะไรอัปเดตหลายอย่างนะครับแต่ที่ปัญหาหลักๆก็คือผมไม่สามารถ ดาวน์โหลดWorld เก่าได้นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ เดี๋ยวจะพยายามแก้ในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าว่าดาวน์โหลดได้เราก็จะได้ทำต่อจาก EP เก่านะครับผมนะแต่ถ้าว่าดาวน์โหลดไม่ได้เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ อีกแล้ว <laughs> นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะผมเองก็เบื่อเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวเข้า World ก่อนแล้วกัน นะครับซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงระบบลิฟท์ที่ผมเคยสอนไปเมื่อ นานมาแล้วนะครับคลิปเมื่อ2ปีที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับผมนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็เลยจะเดี๋ยวผมจะมา renovate ระบบลิฟต์ตัวนี้ใหม่นะครับผมนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คือมันก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่ายังทำไม่ได้มันมีปัญหาตรงนั้นมันขึ้นชั้น2ไม่ได้มันลงไม่ได้อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็เลยจะมาแก้ปัญหาในส่วนนั้นให้นะครับผมนะอาจจะแก้ไม่ได้ไม่ถูกจุดสักทีเดียวแต่ก็จะพยายาม สอนทำให้มันละเอียดกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะทำให้ช้ากว่าเดิมเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ทำไม่ได้ก็พยายาม ดูซ้ำๆหลายๆรอบนะครับเพื่อที่ว่าเนี่ยจะได้เข้าใจในจุดไหนนะครับผมนะผมก็จะพยายามอธิบายให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเคก่อนที่เราจะทำในส่วนนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกับ ไอเทมก่อนนะครับที่เราจะใช้กันนะครับผมนะ ซึ่งไอเทมแต่ละหมวดนะครับก็จะมีพืชเครื่องมือจิปาถะบล็อกแล้วก็แก้ไขซึ่งในส่วนตรงนี้คือบล็อกในหมวด Survival เราไม่มีอยู่แล้วนะครับสำหรับแก้ไขเนาะ ทีนี้มันจะมีอยู่แค่บล็อกจิปาถะเครื่องมือแล้วก็พืชนะครับซึ่งแต่ละ โหมดนะครับก็จะมีแยกออกเป็นส่วนๆก็คืออย่างเช่นพืชก็จะมี พืชมีอาหารมีอาหารสัตว์มีอื่นๆนะครับเครื่องมือก็จะเป็นทั้งหมวดไอเทมวงจรไฟฟ้าสิ่งมีชีวิตสวมใส่นะครับแล้วก็จิปาถะก็จะมี วัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งพิเศษนะครับผมส่วนบล็อกก็จะมีพื้นฐานวัสดุพิเศษแล้วก็สิ่งก่อสร้างนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับผมนะก็ เอามือเฉยเลย โอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะ มาอธิบายในส่วนนี้กันก่อนนะครับ บางคนอาจจะสับสนไงเอาบล็อกพื้นฐานไปทำเอาบล็อกอะไรแบบนี้ไปทำนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นมันก็เลยแบบนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ บล็อกนะครับ คือในส่วนของบล็อกพื้นฐานเนี่ยคือเจ้า บล็อกสไลด์เนี่ยมันจะดูดไม่ติดนะครับผมนะบล็อกพื้นฐานทั้งหมดมีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะทีนี้ก็สิ่งที่บล็อก สไลด์มันดูดติดนะครับผมนะมันมีอะไรบ้างก็คือบล็อกวัสดุนั่นเองนะครับ วัสดุเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับบล็อก สไลด์ดูดติดนะครับผมนะบล็อกพิเศษก็เช่นกันนะครับบล็อกสไลด์ดูดติดครับผมแล้วก็สิ่งก่อสร้างก็เช่นเดียวกันนะครับบล็อกสไลด์ดูดติดครับ ยกเว้นบล็อกพื้นฐานบล็อกพื้นฐานก็จะประมาณนี้นะครับบล็อกสไลด์จะไม่สามารถดูดได้นะครับผมนะโอเค ถ้าหากว่าเข้าใจกันแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยบล็อกพื้นฐานนะผมจะใช้เป็นบล็อกหินนะครับ ส่วนบล็อก วัสดุพิเศษหรือว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยสิ่งก่อสร้างผมจะใช้เป็นบล็อก พิเศษวัสดุโอเควัสดุนะครับผมก็คือจะใช้เป็น แผ่นไม้สนนะครับ แล้วก็ต้นสนนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เราก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าอยากจะได้พื้นที่เรียบๆก็ใช้เป็นแผ่นไม้ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับผมนะก็คือขั้นบันไดไม้สนนะครับผมนะผมจะใช้ประมาณนี้เนาะจะใช้เป็นไม้สนหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือฮะเครื่องมือเราก็ไปที่วงจรไฟฟ้านะครับผมนะก็จะใช้เป็นเครื่อง mark ลบเครื่อง mark บวกแล้วก็บล็อกสไลด์ก่อนนะครับผมนะแรกๆเอาประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะขุด ทีนี้เราก็หาพื้นที่นะครับ เราก็จะหาพื้นที่ของเราเนาะถ้าหากว่าทำเป็นบ้านเราก็ทำช่องของบ้านนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหน เอาตรงไหนนะครับ เช็คให้ดี ดูให้ดี ถ้าให้ดีเนี่ยอย่าเพิ่งสร้างถ้าว่าจะใครที่ยังไม่สร้างบ้านแต่อยากสร้างลิฟต์ด้วยเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งสร้างบ้านก่อนนะครับ ให้สร้างลิฟต์ก่อนแล้วค่อยสร้างบ้านทีหลังเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กัน บ้านเสียหายนะครับ เพราะว่า บล็อกสไลด์เนี่ยถ้าหากว่ามันดูดติดเลยมันจะกระชากไปหมดเลยนะทั้งบ้านทั้งหลังมันกระชากขึ้นไปหมดนะครับ อย่างเช่นถ้าขุดขึ้นอย่างเนี้ยมันก็จะกระชากขึ้นไปหมดเลยนะครับบล็อกอะไรที่มันดูดได้กระชากขึ้นตามไปหมดเลยนะแล้วก็จะเอาลงมาไม่ได้นะครับ ต้องสร้างใหม่เนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้นิดนึงถ้าหากไม่อยากสร้างบ้านใหม่นะครับผมนะโอเคเพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมจะเริ่มขุดแล้วกันเนาะ1 2แล้วก็3 4แล้วก็5นะครับผมหลังจากนั้นให้เราวางเป็นบล็อก เครื่อง mark บวกลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็บล็อกวัสดุนะครับผม ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราวางเป็นเครื่อง mark ลบ แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็วางเจ้าเครื่องบล็อกสไลด์นะครับผมให้หันเข้าหาบล็อกเครื่อง mark บวกในลักษณะแบบนี้นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เครื่องมืออีกครั้ง แล้วก็เอาบล็อกลิเธียมออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าความสูงเนี่ยได้แล้วหรือยังนะครับ ได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือเปล่านะครับผมนะถ้าหากว่ามันสูงเกินไปเราก็แค่ทุบตรงนี้ออกนะครับผม ทุบออกไปลักษณะแบบนี้แล้วก็วางบล็อกใหม่นะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือวางเครื่อง mark ไอ้บล็อก เครื่อง mark บวก เริ่มพันละอะ เครื่อง mark บวกนะครับผมแล้วก็วางขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วก็วางด้วยตามด้วยเครื่อง mark ลบแบบนี้นะครับผมนะทดสอบครับความสูงได้หรือยัง ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ทุบออกไปก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็วางเป็นช่องที่เราจะใช้ในการยืนหรือว่าพูดง่ายๆคือพื้นลิฟต์นั่นเองนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราใช้เป็นบล็อกพื้นฐานนะครับผม ในการวางล้อม เจ้าพื้นลิฟต์ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ขอย้ำนะครับว่าให้ใช้เป็นบล็อกพื้นฐานเท่านั้นนะครับผมนะใช้บล็อกวัสดุใช้บล็อก อะไรนะพิเศษบล็อกก่อสร้างไม่ได้นะครับผมต้องใช้เป็นบล็อกพื้นฐานเท่านั้นนะตรงนี้ นะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ยกลิฟต์ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็วางบล็อกพื้นฐานที่เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็สามารถล้อม ข้างนอกได้แล้วนะครับเราจะใช้เป็นบล็อกพื้นฐานบล็อกอะไรก็ได้แหละที่คิดว่าตกแต่งแล้วมันสวยนะครับผมเราก็วางเข้าไปในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคเฮ้ยตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ดีวะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ <coughs> คุมยากอยู่นะ <laughs> มันคุมยากกว่าเดิมนะครับผมนะรู้สึกว่ามันคุมยากอะไรแบบนี้นะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้เมื่อมาชั้นที่2นะครับผมให้เราปูพื้นในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับผมนะปูออกมาสัก2อันก็พอแล้วนะครับผมนะใช่ป่าวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นะครับผมต้องเอาลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับขออภัยนะครับผมนะ ให้เอาลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมให้เราทุบตรงนี้ออกแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้เราวางไปบล็อก เครื่องบล็อกสไลด์นะครับผมนะลักษณะแบบนี้ให้หันให้ขั้วบวกเนี่ยมันหันเข้าเครื่อง mark ลบในลักษณะแบบนี้นะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทดสอบเขาว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้นะครับผมเราก็ วางบล็อกหินขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็วางเป็นบล็อกหิน หรือว่าบล็อกพื้นฐานนะครับในลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปเราก็วาง กำแพงนะครับเรียกเป็นกำแพงดีกว่าเนาะ ในลักษณะแบบนี้ ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวด้านนี้นะผมจะใช้เป็นด้านขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเจาะเอาไว้ก่อนนะ โอเค ทีนี้ตรงนี้ด้านเนี้ยคือชั้นที่2เนี่ยเราจะต้องเจาะ2ด้านนะครับ เพื่อที่จะทำเป็น ด้านขึ้นแล้วก็ด้านลงนั่นเองนะครับ ท่านี้นะครับผมก็เราก็จะเสร็จชั้นที่2แล้วนะครับ ทีนี้ชั้นที่3นะครับ ก็ทำ <coughs> ชั้นที่3เนี่ยผมก็เอาแค่3ชั้นพอนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะทำชั้นที่4ชั้นที่5ก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมนะ แต่ผมเอาแค่3ชั้นพอแหละ ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผม ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ที่ตรงนี้เนี่ย ชั้นที่2ก็เราก็เจาะแบบนี้นะครับ ก็จะได้โครงมาแล้วนะครับผมโครงสร้างคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่วงจรฮะ โอเค เรามาดูกันที่วงจรนะครับผม เดี๋ยวทุบลิเธียมออกก่อน เมื่อทุบลิเธียมออกแล้วมันก็จะลักษณะประมาณนี้เลย เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำตามเนาะ ทำตามไม่ทันนะครับ ถ้าว่าทำไม่ทันก็สามารถกรอกลับไปดูได้นะครับ ทีนี้ไอเทมพวกนี้เราก็เอาออกไปได้เลยนะครับผมนะ คือบล็อกพื้นฐานบล็อก วัตถุดิบอะเราก็เอาออกไปได้เลยนะครับผมนะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ โหมดเครื่องมือนะครับผมนะ โซนเครื่องมือก็จะเข้าไปที่ วงจรไฟฟ้านะครับ ให้เรา เอาแขนยนต์ผลักนะครับผม แล้วก็สายไฟ จะใช้สายไฟสีฟ้า สายไฟสีแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บล็อกลิเธียมนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเครื่องเสริมพลังงานลักษณะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยต้องดูให้ดีด้วยนะครับอีกอันนึงที่ผมลืมนะครับ ผมก็จะเป็นปุ่มกดนั่นเองโอเค ประมาณนี้ครบแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะต้อง ดูให้ดีนะครับว่า เราทำถูกหรือทำผิดนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้นะผมจะลากสายไฟออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยคือในจุดตรงนี้จะเป็นช่องสายไฟใช่ไหมให้เรา ถ้าว่าท่านผู้ชมนะครับ อยากจะเอาด้านขึ้นเป็นด้านนี้ ผมจะเอาด้านขึ้นไปด้านขวาเนาะถ้าว่าหันมาทางเนี้ย หันมาจากด้านดูจากด้านหน้าลิฟต์นะครับ ด้านขึ้นเนี่ยจะเป็นปุ่มกดทางด้านขวานะครับผมนะ แล้วก็ด้านลงจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เนี่ย ที่เป็นด้านขึ้นนะครับ ฝั่งด้านขึ้นให้เราวางติดกับบล็อกไม้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ด้านลงเนี่ยให้เราห่างออกมา1ช่องแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ให้วางบล็อกลิเธียมตรงนี้ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราวางเป็นเครื่องเสริมพลังงานแบบนี้นะครับผมนะ หรือจะไม่วางก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเองเนาะ แต่ว่าด้านขาลงเนี่ยเราต้องวางนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงนิดนึงนะครับผมนะ โอเค ด้านขาขึ้นผมจะใช้เป็นสายไฟสีฟ้าแล้วกันนะครับผมนะ เอาละเราก็วางในลักษณะประมาณนี้นะครับ อ้าว ลากสายไฟสีฟ้ามาไว้ที่ อะไรเนี่ย มาไว้ลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะเมื่อเราลากสายไฟสีฟ้าเสร็จนะครับผม ทดสอบครับเราต้องทดสอบก่อนนะครับเผื่อบางทีเราทำเสร็จแล้วแล้วเราก็มันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราต้องทำใหม่หมดนะครับอันนี้ก็ทดสอบไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับผมนะกดปุ๊บ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะ นี้ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำด้านลงกันนะครับด้านลงผมจะใช้เป็นสายไฟสี แดงนะครับผมนะสายไฟสีแดงก็ลากมาเลยครับ โอเคก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มากดปุ่ม แล้วก็ใส่ปุ่มตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลองกดปุ๊บถ้าหาว่ามัน ถูกนะครับมันก็จะลงในลักษณะประมาณนี้โอเค นี้เราก็กดขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำระบบชั้นที่2ต่อไง ชั้นที่2นะครับก็เหมือนเดิมครับผมเราก็ สายไฟในลักษณะประมาณนี้แล้วเราก็วางบล็อกไม้ขั้นเอาไว้นะครับแล้วเราก็วางเป็นแคมยนต์ผลักตรงนี้อันด้านขึ้นนะครับผมแล้วก็ด้านลงแบบนี้แล้วก็วางบล็อกลิเธียมแบบนี้ ก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็วางบล็อก เสริมพลังงานแบบนี้นะครับผมนะโอเค แล้วก็ลากสายไฟมาแบบนี้ แล้วก็ด้านขาลงก็เหมือนกันครับให้เราลากสายไฟ ออกมา แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับระบบวงจรก็คือง่ายมากนะครับผมนะก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะใช้งานได้หรือเปล่านะสำหรับชั้นที่2เนาะ ไอชั้นที่2ขึ้นชั้น3นะครับผม โอเคกดไปปุ๊บ ใช้งานได้ครับแล้วก็ชั้นที่3ลงไปชั้นที่2ครับผม แล้วก็ชั้นที่2ลงไปชั้นที่1ฮะ โอเค ลองทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะชั้นที่1ขึ้นชั้นที่2ครับ แล้วก็ชั้นที่2ขึ้นชั้นที่3ชั้นที่3ลงชั้นที่2ครับ แล้วก็ชั้นที่2ลงชั้นที่1โอเคนะครับผมก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ง่ายๆนะครับผมถ้าหากว่าใครที่ทำไม่ถูกยังไงก็ลองกรอกลับไปดูนะครับผมนะหรือไม่ก็ลองดูซ้ำๆหลายๆรอบนะครับเพื่อที่ว่าท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเนาะว่าระบบเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งหลายคนก็เห็นนะครับเห็นคอมเมนต์บอกอยู่นะครับว่าสามารถเอาไปต่อยอดเป็นระบบลิฟต์แบบนู้นระบบลิฟต์แบบนี้ได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมนะซึ่งในส่วนนี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับจริงๆก็คือสำหรับคนที่ยังทำไม่ได้แล้วก็ยังทำไม่เป็นนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นระบบที่จะมาสอนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะซึ่งมันก็จะมีระบบที่ยากกว่านี้อีกนะครับผมนะก็จะมีระบบลิฟต์แบบเลือกชั้นระบบลิฟต์แบบที่มีประตูนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำเหมือนกับที่หลายๆคนเขาเอาไปออกแบบต่อจากผมได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็อยากให้ถ้าหากว่าใครที่มีก็ลองใครที่แบบทำเอาไว้ก็ลองแชร์มาให้ผม ลองเข้าไปเล่นดูนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวแมปให้ท่านผู้ชม ให้คนอื่นเขาได้โหลดเอาไปสอนเอาไปลองทำด้วยนะครับผมนะสำหรับคนที่ทดลองอะไรต่างๆนานานะผมก็สามารถเอามาให้รีวิวได้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าหากว่ามีสำหรับเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้หลายๆคนที่ยังทำไม่เป็นเนี่ยได้เข้ามาดูแล้วก็ได้ทำกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลยกันนะครับก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาแล้วก็หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อติดตามข่าวสารใหม่จาก DMG นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเลยกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ